พร้อมลุยทุกเส้นทางกับกระเป๋าเป้เดินทาง 50 ลิตร ที่กันน้ำกันรอยขนาดใหญ่ เก็บของได้จุใจทุกการผจญภัย สัมผัสการเดินทางที่เหนือระดับกับกระเป๋าเป้เดินทางขนาด 50 ลิตร ที่จะเป็นคู่หูสำคัญของการผจญภัยกลางแจ้ง ด้วยความจุขนาดใหญ่พิเศษ 50 ลิตร สามารถเก็บของได้อย่างเป็นระเบียบ แล้วก็มีช่องใส่รองเท้าแยกเฉพาะสำหรับการพกพาแบบครบครัน วัสดุไนลอนนะครับกันน้ำช่วยปกป้องสิ่งของในกระเป๋าจากฝนแล้วก็ความชื้นนะครับ หมดกังวลเรื่องฝนตกกระทันหันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งแคมป์ กีฬากลางแจ้ง หรือการปีนเขากระเป๋าใบนี้นะครับ พร้อมให้คุณได้ พร้อมลุยในทุกสถานการณ์นะครับ คุณสมบัติเด่นนะครับ ความจุอเนกประสงค์นะครับ จัดระเบียบสิ่งของได้ง่าย เพิ่มพื้นที่จัดเก็บนะครับ วัสดุป้องกันรอยขีดข่วน ทนทานต่อการขีดข่วนนะครับ ยืดอายุการใช้งานนะครับ กันน้ำปกป้องของภายในจากน้ำฝนนะครับทำความสะอาดง่าย วัสดุคุณภาพสูง ป้องกันคราบสกปรกและ เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ พื้นที่จัดเก็บเฉพาะสำหรับรองเท้านะครับ พร้อมลุยทุกเส้นทางด้วยสีสันที่หลากหลายให้เลือกนะครับ ทั้งสีแดง สีฟ้า สีดำ สีส้ม และอีกหลายเฉด ตอบโจทย์ทุกสไตล์ของคุณ น้ำหนักเบาเพียง 1.1 กิโลกรัมนะครับ สะดวกสบายทั้งการสะพายและการพกพานะครับ ให้การผจญภัยของคุณสนุกและไร้กังวลนะครับ พร้อมออกไปสำรวจโลก รีบสั่งซื้อเลยนะครับกระเป๋าเป้เดินทางสำหรับ ขนาด 50 ลิตรวันนี้นะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ